พระเจ้าตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมี เกิดแก่เจ็บตายมาแล้วมาเป็นชุดเลย นะดังนั้นเนี่ยไปคิดถึงสิ่งใดไม่ได้เลยเห็นนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดย่อมดำริถึงสิ่งใดมีจิตปักลงไปในสิ่งใดอยู่เนี่ยย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะเห็นนะ การก้าวลงแห่งนามรูปมีนะ สลายนะมีผัสสะเวทนา สายเกิดเกิดขึ้นทันทีเลยปฏิจจะจนกระทั่งชรามรณะ คิดเรื่องอะไรไม่ได้เลยปล่อยวางอย่างเดียว รู้ลมหายใจเข้าไว้ ทีนี้รู้ลมหายใจแล้วมันหลุดยังไงเทคนิคของพระเจ้าเป็นอย่างนี้เราจะคิดว่าเอ๊ะ รู้ลมหายใจแล้วมันมาเกิดตรงนี้อีกเหรอมันเป็นตำแหน่งของการวางจิตที่เหมาะสมที่สุดในการหลุดพ้น เพราะว่า เมื่อต้นชั่วโมงจำได้ไหมว่าวิญญาณมันจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ใช่ไหมที่พระเจ้าตรัส ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงให้เอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาเกาะกับธาตุธาตุเดียวกัน คือกายหรือรูปธาตุคือลมหายใจแล้วทิ้งอีกสาม ธาตุที่เหลือเวทนาสัญญาสังขารรีบวางใช่ไหม คิดมาอะไรรีบวางแล้วเกาะกับลมไว้ เมื่อเราเกาะกับลมหรือกายได้จริงๆนั่นแสดงว่าการเกิดในนามธรรมอีกสามตัวนี้ไม่มีเลย จิตนิ่งตรงนี้ตลอดก่อนตายโยมต้องทำอย่างนี้ ทีนี้เมื่อการเกิดในอีกสามขันธ์ไม่มีนะ และรูปธาตุใกล้จะทำลายแล้ว พอรูปธาตุแตกทำลายปั้ง นะ พระเจ้าบอกวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว นะเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้วมันไม่ไปเกิดในที่ไหนแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วเห็นนะนี่แหละเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย นะจึงต้องพยายามให้จิตอยู่กายไว้จนกระทั่งกายมันพังไปเลย วิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ เห็นไหมพออยู่เดี่ยวเมื่อไหร่ปุ๊บวิมุตติมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีเลย นะ มีแค่นี้หลักการแค่นี้เข้าใจไหม